หนาวๆร้อนๆไปตามๆกันเลยนะครับทำเอาบรรยากาศบนโลกโซเชียลเนี่ยร้อนระอุเลยทีเดียวสำหรับโพสต์แซ่บเวอร์นะครับที่ถูกแชร์ผ่านทาง
ค่ะ
Instagram Story ของแม่หนิง ปณิตานะครับซึ่งก็เป็นทั้งนักแสดงและก็ผู้จัดละครชื่อดังซึ่งรายละเอียดของโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยที่แชร์นะครับเป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลปริศนาครับโดยมีใจความว่าปวดพยุงร่างเข้าห้องน้ำแต่โดนหาเรื่องงงณจุดนี้เมาโดนของผีเข้าหรือเพี้ยนเขาถึงว่ากันว่าการพูดนั้นใช้สมองไม่ใช่ใช้ปากเพียงอย่างเดียวหากคุณคิดดีพูดดีและทำดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรดังนั้นอย่าใช้ลิ้นประจานตัวเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับในโพสต์ถัดไปเนี่ยนะครับผมพี่หนิงเองเนี่ยก็ได้มีการนำเอาคำพูดของพี่ซินแสเป็นหนึ่งครับผมอย่างอาจารย์เป็นหนึ่งนะครับมาแชร์ด้วยเช่นกันเช่นคนที่ แต่หลอมักจะรู้ตัวและมีสติเสมอถึงได้แต่หลอแบบเสมือนจริงทุกครั้งพร้อมกับมีการแนบแคปชั่นแซ่บๆทิ้งท้ายว่าโดนจริงๆอาจารย์มันใช่เลยแฮชแท็กเช้านี้เลยซึ่งงานนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่หนิงของเราเนี่ยที่แชร์ไปนั้นเนี่ยเป็นการกล่าวถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือก็ทำเอาเหล่าบรรดาขาเมาส์บนโลกออนไลน์เนี่ยคึกคักไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ